จะเป็นยังไงแอนโทนี อีแลงกาอดีตแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคอมเมนต์ถึงแอนโทนีหลังฟอร์มรูดยาวไร้แววกระเตื้องขึ้นมาเลยแม้แต่น้อย จะเป็นยังไงแอนโทนี อีแลงกาตัวรุกชาวสวีเดนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาคอมเมนต์ถึงแอนโทนีปีกชาวบราซิลของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังฟอร์มรูดยาวไร้แววกระเตื้องขึ้นมาเลยแม้แต่น้อย เป็นที่เข้าใจกันว่าผลงานของแอนโทนีในฤดูกาลนี้ตกต่ำดำดิ่งหาทางขึ้นไม่เจอโดยลงเล่นไป ยี่สิบห้า นัดยิง หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นใน เอฟ เอ คัพซึ่งในระหว่างนั้นตัวเขาต้องเข้าไปให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บราซิลหลังจากที่ตัวเขาถูกกาเบรียลาคาวาลินแฟนเก่าแจ้งความกับตำรวจในข้อหาทำร้ายร่างกายอีกด้วย ล่าสุดแอนโทนี อีแลงกาออกมากล่าวถึงแอนโทนีว่าเขาแอนโทนี เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเขาก็เป็นคนที่ดีด้วยผมและเขาติดต่อกันบ่อยมากตอนที่เราอยู่ด้วยกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและตอนนี้เราก็ยังติดต่อกันอยู่บ้างผมมั่นใจว่าเขาจะกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งเพราะสิ่งที่ผมเคยเห็นเขาในระหว่างฝึกซ้อมนั้นยอดเยี่ยมมากๆ